วันนี้ผมเห็นมันแน่นขนาดนี้พี่วุฒิใช่ครับพี่มาจอดกันตอนไหนอะวันนี้วันเสาร์
ใช่ครับ
พี่มาเย็นวันศุกร์
ใช่ครับ
เพื่อ
เอาพื้นที่
มาจอดรถอะนะ
ทำเลทองครับตรงนี้
ถ้าประมาณผมเนี่ยถ้าใจผมอย่างเงี้ยก็เอาสัก4 ล้านขึ้นไป
4 ล้าน
4 ล้านนี่เครื่องผมทำกันก็เครื่องนี้ตัวหนึ่งก็7-8 แสน
เครื่องเนี่ยนะพี่
เออ
I love you.
ครับสวัสดีครับ Midnite Garage Channel นะครับ EP นี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวว่าดินแดนรถซิ่งคือดินแดนบางแสนนะครับแต่ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดพักรถมอเตอร์เวย์ดูรถดิระหว่างนี้แค่ตรงจุดพักรถนะรถก็เริ่มมาแล้วคือเขาไปกันตั้งแต่กลางวันแล้วกลางคืนก็มีคือหลายกลุ่มแบ่งกันเยอะมากรถผมว่าหลักหมื่นคันแน่นอนนะเหมือนแบบรายงานข่าวนะ report hot news อะไรเงี้ยนะคือรายงานข่าวให้เพื่อนๆได้ดูว่าเผื่อบางคนอยู่ต่างจังหวัดไม่ได้มาหรือโอกาสหน้าปีหน้าอยากจะมาก็มากันได้นะคือ1ปี1ครั้ง1วันแค่นั้นเองนะครับมันคืองานของรถ circuit ที่ใน1ปีจะมีปิดหาดบางแสน1ครั้งแล้วจริงๆงานจะมีหลายวันแต่เขาจะรวมกันแค่คืนวันเสาร์เท่านั้นเนาะวันนี้ก็เลยรถจะเยอะมากๆบางทีก็ถ้ามาก่อนหน้านี้ไม่เจอมาพรุ่งนี้เหงาแน่นอนแต่วันนี้เยอะหลักหมื่นคันแน่นอนเดี๋ยวไปเก็บภาพบรรยากาศให้ดูเรื่อยๆเนาะและที่อยากรู้จริงๆรถซิ่งเยอะไม่เยอะเนี่ยก่อนหน้านี้ผมเคยพูดมาแล้วว่าผมใช้หัวเทียน NGK ทั้งอู่อยู่แล้วเนาะไปดูซิว่าเพื่อนๆที่ขับรถซิ่งเนี่ยใช้หัวเทียนยี่ห้ออะไรกันบ้างเนาะ NGK เยอะไหมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับไป เตรียมพร้อมมาอยู่แล้วนะพอรู้อยู่แล้วว่ารถจะต้องเยอะมากและก็อย่างที่คาดไว้ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านส้มตำร้านหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยรถเราเตรียมมาแล้วก็เอารถลงมาแล้วเอาสกูตเตอร์มากับมอเตอร์ไซค์มาเพื่อที่จะขับเข้าหาดเดี๋ยวจะขับไปถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆดูดีกว่าเนาะคือปีที่แล้วเราก็มาทีหนึ่งแต่เรามาตั้งแต่กลางวันแล้วปีนี้เราจะถ่ายแบบรถซิ่งอย่างเดียวเลยกลางคืนว่าเป็นยังไงเนาะไปขี่สกูตเตอร์เข้าไป โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเหมือนฝนจะตก ขณะนี้เข้ามาถึงแล้วครับวงเวียนเรียกว่าวงเวียนปาโลมานะตรงนี้เป็นวงเวียนที่จุดศูนย์รวมของรถซิ่งเลยดูบรรยากาศข้างนอกดูดิดูบรรยากาศผมเอารถขับเข้ามาใช้เวลาทั้งหมดแค่5นาทีโดยการขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาถ้ารถยนต์ไม่ต้องเข้าเลยเนี่ยทั้งเข้าทั้งออกเลยอะแบบหูแน่นแบบแน่นจัดหู ไปดูบรรยากาศเรื่อยๆเนาะ มาฝั่งนี้อ้าวพี่เอกสวัสดีครับ เจอคนดังเจอคนดังพี่เอกวันนี้เป็นไงพี่
อยากเป็นยูทูบเบอร์ครับ
อยากเป็นยูทูบเบอร์
สอนหน่อย
พี่เอกมานานยัง
มาตั้งแต่วันศุกร์แล้วครับ
วันศุกร์แล้วครับพี่นี่คนดังคนดังเรียกว่าเจ้าพ่อ275เอกมิคาโดะ ครับ
ขายครับ ขายซื้อป่ะ
ผมเห็นพี่ขายเท่าไหร่
600,000ป่ะ
มาถึงเลยตรงนี้ตรงวงเวียนก็เจอแก๊งเรียกว่าแก๊งมอมเมาเยาวชน ไม่ใช่ไม่ใช่คือแก๊งนี้ก็มีแต่รถสวยๆทั้งนั้นเลยก็เลยแบบวันนี้เข้าตาสกายไลน์ R32 ครับพี่แนะนำตัวหน่อยพี่สวัสดีครับพี่
ใช่ครับสวัสดีครับ ครับผมวุฒินะครับบางแสนครับอดีตครับผม
วุฒิ ก็อยู่บางแสนอยู่แล้วเหรอพี่
ใช่ครับ
อ๋ออยู่บางแสนอยู่แล้วก็เรียกว่าเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นพี่วุฒิคันนี้เตะตาด้วยความเป็นสกายไลน์ด้วยแหละ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือวันนี้รถซิ่งโชว์เยอะมากพี่วุฒิ
ครับรถเยอะ
ก็คันนี้เป็น GTR ป่ะ
คันนี้เป็น GTS ครับ
GTS ทำเป็นโฉมเป็น
ครับผม
GTR หมด
ใช่ครับย้ายเป็น GTR ทุกอย่าง
คันนี้ แรงม้าอยู่เท่าไหร่พี่วุฒิ
460ครับ
สี่ล้อจริงๆถือว่าเป็นรถที่กำลังขับได้เต็มคันเร่งนะเพราะว่าผมว่ายุคนี้ไม่เอาแรงม้าแบบโอ้ยไปพันแล้วนะ
Street ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่
ขี่ไม่ได้จริงใช่ไหมพี่
มันขับเหนื่อย
ใช่ไหมพี่วุฒิเปิดห้องเครื่องให้ดูหน่อยได้ไหมพี่
ใช่ครับยัง ได้ครับได้ครับ
มาเครื่องยนต์เป็นเครื่องอะไรพี่
RB 26ครับ
RB6
ใช่ครับ
standard เลยปะ
แต่ว่าไส้ในเป็น N1 ทั้งตัวแล้ว
อ๋อนี่เป็น N1 แล้วอ๋อ
ใช่ครับ เป็นพี่ทูนโอเวอร์ฮอนมาทั้งตัวเลย
พี่ทูนเอนจิ น
Engine Shop ใช่ครับ
ดังที่สุดในประเทศแล้วในเรื่องของเครื่องยนต์นะเนาะ
ครับผม ครับผม
RB ก็สไตล์เขาอยู่แล้วทางของเขาคันนี้อยู่กับพี่วุฒิมากี่ปีพี่
ใช่ครับ คันนี้เข้าปีที่4แล้วครับ
ปีที่4อ่ะพี่เครื่องยนต์
ใช่ครับ
step อย่างนี้เทอร์โบเป็นเทอร์โบอะไรพี่
ถ้าจะไม่ผิดเป็น HKS ครับ
อ๋อเป็น HK
ใช่ครับ
460
ใช่ครับ
ก็คือเกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดาครับ
อ๋อแล้วเครื่องยนต์ที่ส่งพลังแรงม้าออกมาได้ขนาดนี้พี่ผมถามหน่อยใช้หัวเทียนอะไรพี่วุฒิ
NGK ครับ
NGK เหรอเบอร์ 9วะ
NGK ครับ ใช่ครับ
ยอดฮิตอยู่แล้วนะ NGK
เบอร์เบอร์ของเขาเลยใช่ครับ
อ๋อตรงเบอร์เลย
ใช่ครับต้องเบอร์นี้เลย
ขับมาก็ไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีเลยครับคันนี้ไม่เคยกินข้าวลิงเลย
ไม่เคยกินข้าวลิงแต่พี่วุฒิอยู่ที่บางแสนอยู่แล้วเรียกว่าเจ้าถิ่นเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
วันนี้รถเยอะมากขอบคุณมากพี่ผมจะถ่ายทีละคันเรียงไปเรื่อยๆ
ยินครับผมยินดีครับครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากพี่วุฒิขอบคุณครับ วันนี้เป็นสาวก NGK ผมมีเสื้อมาแจก
ขอบคุณครับ
ให้พี่วุฒิตัวหนึ่ง
ครับผม
นี่พี่วุฒิขับสกายไลน์เราหัวที่ NGK ผมมีเสื้อโตโยต้ากาซูเรซิ่งโอเคครับพี่วุฒิขอบคุณครับพี่วุฒิขอบคุณครับ
เสียได้ครับ ครับผมโอเคขอบคุณครับ
พี่วุฒิพี่เจ้าถิ่นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ผมถามหน่อยจริงๆรถวันนี้ผมเห็นมันแน่นขนาดนี้พี่วุฒิพี่มาจอดกันตอนไหนอะกี่โมง
ใช่ครับ ผมมาตั้งแต่เย็นวันศุกร์แล้วครับ
วันนี้วันเสาร์
ใช่ครับ
พี่มาเย็นวันศุกร์
ใช่ครับ
เพื่อ
เอาพื้นที่
มาจอดรถอะนะ
ทำเลทองครับตรงนี้
ตรงนี้โอ้แต่ก่อนถ้ายุคก่อนจะเดอะไทย
ใช่ใช่ครับ
หน้าเดอะไทยตอนนี้เป็นสายดีเซลเขายึดไปแล้ว
สัญญาเขาต้องวงเวียนบางแสน
ก็เลยมาอยู่ตรงนี้กัน
ใช่ใช่ครับ
แล้วอย่างนี้มาจอดทิ้งไว้เลยเหรอพี่
มีให้รุ่นน้องครับนอนเฝ้า
ครับ คือรถมาจอดแล้วก็มีคนมานอนเฝ้า
ใช่ครับ
โอ้โหขนาดนั้นเลยนะแต่ไม่น่าทำไมรถเทพๆอยู่ตรงนี้หมดเลยเพราะว่าเราล็อกพื้นที่ไว้เลย
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้นี่เด็กเจ้าถิ่นนะโอเคได้พี่วุฒิวันนี้ผมรบกวนตอนนี้ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ
ครับผม ไล่เบานี่หลังคาแข็งมาก
มันเป็นไง
แข็งจริงๆ ไม่เชื่อขึ้นมายืนได้เลย
เจออีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจอีกหนึ่งทีมคือแก๊งฮันสายล่า แต่ไม่รู้เราจะคุยกันรู้เรื่องหรือเปล่าเพราะว่าเขาได้ที่กันแล้วนะถ้าไม่รู้เรื่องแล้วถ้าผมหายไปจากคลิปนี้ก็เรียบร้อยโดนโจมตีคันนี้น่าสนใจในสายตาผมคือเป็น 300 ZX แต่ข้อที่รู้สึกว่าน่าสนใจคือคันนี้วางเป็นเครื่องยนต์ 2J Turbo เดี๋ยวเราไปดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวถามเจ้าของนะว่าทำอะไรไปบ้าง ซื้อรถมาเท่าไหร่ราคาตอนนี้เป็นยังไงเนาะแล้วใช้หัวเทียนอะไรเนาะรบกวนหนะครับมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมแนทครับ
แนทนะครับแนทอยู่ทีม
ฮันครับผม
ฮันที่เป็นเรียกว่าสายล่าใช่ไหม
นักล่าล่าอะไรครับ
ล่าอะไรครับไม่รู้
นั่นไง
ผมไม่รู้เพราะว่าฮันน่ะเยอะรถเยอะมากตอนนี้เอารถมากันกี่คันครับ
เยอะครับ วันนี้ร่วมๆส่วนใหญ่สมาชิกไม่ค่อยว่างอยู่ประมาณเกือบ30คันครับ
ไม่ว่างแสดงว่าทีมฮันมีเยอะกว่า 30 โอ้
ประมาณนะครับ อยู่ประมาณ 30 ถึง 40 ครับ
แต่ผมรู้จักกับทีมฮันอยู่แล้วทีมฮันอยู่แถวโซนรังสิตเนาะ
ส่วนใหญ่สมาชิกอยู่โซนรังสิตแต่ผมมาอยู่ฝั่งนนท์
อ๋อก็คือ
ใช่จริง ๆ ก็มีรอบ
อ๋อ
ใช
โอเค่ แล้วคันนี้ที่น่าเข้าตาของทีมฮันคือเรียกว่าจุดขายของทีมนี้เลยคือรถคันนี้
ครับผม
300 ZX เป็นรถยอดฮิตพศนี้ไหม
จริง ๆ มันอารมณ์
แหละ
300 เนี่ยเหมือนรถนอกกระแสนะ แต่คือที่เข้าตาเพราะว่าผมจูนที่ Midnite Garage
คันนี้ทำที่ผมในเรื่องของการ modify เรื่องการจูนกล่องใช่ไหมครับ
ใช่จูนแล้วก็เซ็ตน้ำมันระบบต่างๆ ครับ ตั้งแต่จูนอันนี้ไม่ได้ขายของนะแต่คือตั้งแต่จูนมาก็วิ่ง
ครับ
smooth
ไม่มีปัญหา
ดีไม่มีครับ
ถ้ามีปัญหาเดี๋ยวเขาก็เอารถไปจอดทิ้งให้ผมทำ
มีปัญหาต้องแจ้งเขา
<laughs> โอเคงั้นพาไปดูหน่อยครับพี่
<laughs> ได้ครับ
ว่าเครื่องยนต์ 2J ใน 300 เนี่ยเป็นไงคันนี้คือวางเครื่อง 2J มาโดยปกติมันจะเป็นเครื่อง VG 30 เครื่อง V6 3000 แต่ twin turbo แต่ด้วยปัญหาของเครื่องยนต์ VG เนี่ยอะไหล่หายากมากเครื่องยนต์ในการดูแลรักษายาก modify ยากก็เลยเปลี่ยนเครื่องเป็น 2J Turbo เดี๋ยวเขาเปิดให้ดู เฮ้ยอันเนี้ยหน้าตาห้องเครื่องคุ้นๆเพราะว่าผมเคยเห็นเข้าไปที่อู่แต่คันนี้มีปัญหาเรื่องความร้อนไหมพี่ที่เขาวาง
ใช่ครับพี่
2J มาจะมีปัญหา
จริง ๆ ไม่มีนะ ถ้าพูดเลยว่าถ้าเรื่องความร้อนเนี่ย เครื่องเดิมน่ากลัวกว่า
อ๋อเหรอ
ใช
วางงี้ก็ถือว่าจบคันนี้แรงม้าเท่าไหร่นะพี่
่ อยู่ประมาณเกือบ 400 ครับเพราะว่าจูนแบบ
เกือบ 400
step ใช้งาน
ครับพี่จริงๆผมว่าเมื่อกี้ก็ไปถามแก๊งนู้นมาฝั่งเลเก้กับทีมบางแสนเขาก็บอกว่าแรงม้าตอนนี้อยู่400-500แรงม้า
ครับ โอ้ยเลเก้น่าจะโดนผม
โดนไหม เลเก้โดนอยู่แล้วเดี๋ยวดูคลิปนี้เลเก้ตอนนี้ไป
<laughs> เพราะเลเก้เขาน่าจะติดอย่างอื่น
drift แล้วนะ ติดหลายอย่างด้วยเลเก้
ฝากบอกด้วยครับฝากบอก
<laughs> ครับก็คือคันนี้แรงม้าขนาดนี้การใช้งานขนาดนี้ผมถามหน่อยเคล็ดลับของหัวเทียนใช้หัวเทียนอะไรพี่
หัวเทียน NGK เพราะว่าตอนที่ผมไปจูนที่พี่อ่ะก็คือพี่เบิกใหม่ให้อยู่แล้ว
ครับ ผมเปลี่ยน ใช่ก็คือเป็นหัวเทียน NGK เบอร์ 9เนาะ
ใช่ครับ
หลังจากที่ใส่หัวเทียนไปแล้วจูนไปรถมีปัญหาอะไรไหมพี่
ไม่มีนะครับ ผมว่ามันขับง่ายกว่าเดิมด้วย คือด้วยความที่ว่ารถผมเนี่ยก่อนเข้าไปคือไม่ได้จูน
ครับ
นะครับ ไม่ได้จูนแล้วก็พาเข้าไปหาพี่เนี่ยก็คือใส่ F-Con นะครับ
ใส่กล่อง
แล้วก็มีการจูนมีอะไรต่างๆ
ครับ
มันขับ
ครับ
smooth ขึ้น คันเร่งเนี่ยแบบเขาเรียกว่าติดตีนมากกว่า
อ๋อติดตีนเลยอ่ะคือก
ใช่ติดตีน
ดติดกดติดแล้วก็
คืออารมณ์แบบว่าคือถ้าเขาเรียกว่าอะไรกระแทกไปนิดนึงแบบ
ได้เลย
อ่ะจริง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 
อ๋อแล้วก็ไม่มีปัญหา
อันนี้แบบไม่ได้อวย
ครับพี่ถ้าอย่างนั้นวันนี้มาถามเรื่องเครื่องยนต์แล้วมารบกวนพี่แนทแล้วด้วยพี่แนทใช้หัวเทียน NGK
ครับ
ผมก็เลยมีเสื้อมาแจกพี่
โอ้ขอบคุณมากครับ
นะมีเสื้อด้วยใช้หัวเทียน NGK ขับรถนิสสันแต่เครื่องยนต์โตโยต้าก็นี่เลย
ขอบคุณครับ
GR Toyota Gazoo Racing Team
โอ้ขอบคุณมาก
ครับพี่อันนี้ฝากด้วยฝากด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากพี่แนทครับเดี๋ยวขอรบกวนถ่ายรอบๆรถหน่อยพี่
ได้ครับพี่เชิญเลยครับ
ขอบคุณครับพี่แนทขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สบายดี
สวัสดีครับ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  อ้าวสวัสดีครับ
นี่กูเรียกเขามาถ่ายรถกูอยู่
นี่คันนี้ก่อนเลยเฮ้ย
เอาไปดูไปดู เขามาถ่ายเลยเหรอ มึงไม่เขามาถ่ายเอง ต้องท่านี้นะไม่ได้นะ
ไม่ใช่เมื่อกี้นี่ไม่เจอพี่เพชรไงมาเลยพอดีเลยมาอีกหนึ่งคันอันนี้เรียกว่าเตะตาเข้าจังๆนะครับรถพี่ชายสุดที่รักผมพี่เพชรวันพอยต์พี่เพชรสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ต้องเรียกว่าพี่เพชรเพชรอะไรเพชรพายกล้อเพชรวันพอยต์เพชร AMP
เพ ชรบอดี้โดส
บาร์ดีดอสแล้วก็หลายเพชรเหลือกันนะพี่แต่คือรู้อยู่แล้วว่าพี่เพชรสัญญา
เลือกเอา
character คือถักเปียนะพี่นะพี่เพชรวันนี้เอารถอะไรมาพี่อันนี้เรียกว่ารถอะไรพี่
Dodge Challenger
Dodge Challenger
ปี70
มันเป็นรถที่ผมเคยดู General Lee ป่ะไม่ใช่
ไม่ใช่อันนั้นจะใหญ่กว่านี้ไซส์หนึ่งอันนั้น
มันคือ
Charger อันนี้ Challenger
Challenger คือจะเล็กลงมาไซส์หนึ่ง
ใช่
อ๋อปี 70เหรอพี่
แต่เลือกเครื่องใส่ได้เหมือนกัน
แล้วนี่เครื่องเดิมมาเลยป่ะพี่
ก็นี่ก็เครื่องของมันแหละ440เป็น big block ของมัน
ผมอันนี้ผมไม่มีความรู้เลยพี่เพชรมันไม่ได้เป็น CC แบบรถญี่ปุ่นแล้วใช่ไหม
ถ้าเกิด440มันก็จะประมาณ 7,000 กว่า
โอ้
7,200 เอา 7,200
มันเป็นเรียกว่าเป็นเหมือน cubic อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเป็นนิ้วแล้วนะคือ
ใช่ใช่เขาเรียกเป็น cubic ใช่
CC คือ 7,000 กว่า CC
7,200ใช่
คันนี้พี่เพชรได้มานานยังอ่ะ
คันนี้ได้มา2 ปี 2 ปี
เฮ้ยทำไมผมไม่เคยเห็นวะพี่
ครับขับอยู่สักพักแล้วแต่ตอนแรกได้มาเป็นเครื่อง 3U
อ๋อ
U ก็เพิ่งจะเปลี่ยนเครื่องเสร็จเนี่ยที่ทริปแรก
เป็นยังไงบ้างพี่ทริปแรกวันนี้
ยังมันไม่พังนะความร้อนนิ่งอะไรปกติแต่3
ครับ
โลลิตรไงที่เติมมา 1,000หมดเลย
โอ้ 3 โลลิตรจริงเหรอ
ใช่3 โลลิตร
อย่างว่า 7,000 กว่าซีซีอะพี่
7,000 กว่าแล้วเป็นคาบูอ่ะมันหยาบอ่ะใช่ป่ะเราเบิ้ลทีมันก็ฉีดทีเบิ้ล
อ๋อ พี่เพชรเป็นพวงมาลัยซ้ายปะเนี่ย
ผมซ้ายดิ
อยากฟังเสียงอ่ะฟังเสียงได้ไหม
เอาไหม ได้ดิ
ขอฟังเสียงหน่อยฟังเสียง
ต้องไปเดี๋ยวดอง
เนี่ยเหรอ โอ้ย โคตรไปกันมันเต้าเลยอ่ะ สนัน Dodge Challenger เพชรวันพอยต์โอ้คนหล่อนี่ ดูล้อดิพี่เพชรเขาเรียกว่าเป็นเจ้าพ่อรถหูไม่ใช่90แล้วอ่ะเขาอันนี้ปี70 80 90เล่นทุกรุ่นแล้วก็แต่ก่อนเป็นนักแข่ง drag ด้วยโหสุดยอดเลย พี่เพชรครับบอกมูลค่าได้ไหมพี่ถ้ามีเงินอยากได้รถอย่างนี้เท่าไหร่พี่
ก็ เอาเป็นมันไอ้พวกนี้มันก็มีเรื่องของสภาพด้วย ใช่ไหมสภาพเป็นยังไงเครื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยมันหลาย
ครับพี่
ๆ ปัจจัยอะนะแต่ว่าเอาเป็นว่าถ้ารถอเมริกัน
ครับ
muscle car 2ประตูมีทะเบียนนะก็ตีซะว่าสภาพแย่ๆก็ล้านขึ้น
ครับ
นะอันนั้นหมายถึงว่ามาปั้นเองมาอะไรอย่างเงี้ย
สภาพไม่ได้อย่างนี้แน่นอน
ไม่ใช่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 
แบตเสร็จก็มี2 3
ถ้าประมาณผมเนี่ยถ้าใจผมอย่างเงี้ยก็เอาสัก4 ล้านขึ้นไป
4 ล้าน
4 ล้านนี่เครื่องผมทำกันก็เครื่องนี่ตัวหนึ่งก็7-8 แสน
เครื่องเนี่ยนะพี่
เออเครื่องตัวหนึ่งอ่ะ
เครื่องแม่งคือ 2J 3004เลยนะราคาเนี้ย
ใช่อันนี้7,200ไง
2J 2ตัว
ใช่
โหพี่เพชรขอบคุณมากพี่ที่ให้เพื่อนๆดูรถพี่
ครับผม ครับผม
ขอบคุณครับพี่เพชรสวัสดีครับ อยู่กับอีกหนึ่งทีมนะครับตอนนี้เรียกว่าวงเวียนเรียกว่าศูนย์รวมหัวกะทิบ้านเราเลยอันนี้อยู่กับทีมนารากะอย่างนี้เรียกว่านารากะฝั่งเหลืองนารากะมีเหลืองกับแดงเนาะ
ใช่ครับ
นารากะเหลืองตอนนี้อยู่กับใครครับแนะนำตัวนิดนึง
โป้ครับ
โป้นารากะโป้นารากะก็คือผมตามใน
ครับ
Facebook อยู่แล้วและก็รถคันข้างหลังเนี่ยคือแบบสีสันโดดเด่นมากได้แรงบันดาลใจอะไรกับสีเนี้ย
มันเป็นสีของ 992 RS ตัวใหม่พี่ผมก็เลยเอาสีมันมาทำ
อ๋อ อ๋อ คือสีเทียบเหมือนเลยใช่ไหม
สีเบอร์สีเดียวกันเลยครับ
เบอร์สีเดียวกันเลย
ใช่ครับ
ก็คือออกมาแบบโคตรเด่นนะคันนี้เหมือนผมเห็นได้มาไม่นาน
ปีกว่าแล้วพี่
แต่ปีกว่าเนี่ยไม่ได้ขับเพราะปั้นอยู่ใช่ปะ
ทำแป๊บเดียว
ทำแป๊บเดียวเหรอ
ใช่ทำแป๊บเดียว
อ๋อแล้วก็เครื่องยนต์ modify กี่แรงม้าคันนี้
เครื่องตอนนี้700ครับ
700ม้าเลยเหรอ
700ครับบิดพอร์ต
2 โล
2 โลบิดพอร์ต
โอ้เสียงสนั่นนะเด้เสียงสนั่นต้องสตาร์ทโชว์อีกแล้วเด้
<laughs>
นะ
เสียงเบาผมใส่หม้อพัก
ไหนไหนเปิดห้องเครื่องโชว์ก่อนเปิดห้องเครื่องโชว์แต่ละคันนะจี๊ดๆทั้งนั้นนะสีเสือ โอ้โหตายแล้วอันนี้ผมเห็นสไตล์คอนเซ็ปต์ดำดำก็คือสไตล์อเมริกาป่ะตอนเนี้ยมันเรียกสไตล์อเมริกาป่ะ
ใช่ครับพี่ ใช่ ใช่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 
นะเพราะมันดำไปหมดเลยนะ
มันดำมา2-3 ปีแล้ว
เดี๋ยวเครื่อง step อย่างเงี้ยเทอร์โบอย่างงี้700เลยเหรอ
ใช่ครับพี่ T51
ทำไม ตอนนี้ที่ให้ในโรตารี่ก็ทำ700มาได้แล้ว
ใช่ครับ
มันมียุคนึงต้องแบบเทอร์โบใหญ่จัดเลยไม่ต้องแล้วใช่ไหม
ไม่ต้องพี่ T51 แกดีดี
response ก็ดี
ดีครับเสียงวีดดีด้วย
คันนี้ งบประมาณทำไปเท่าไหร่
เจ้าของเก่าทำมาพี่
อ่ะแล้วกว่าจะอยู่ที่เราเนี่ยเบ็ดเสร็จใช้เงินเท่าไหร่กว่าจะได้คันนี้มาเกิน3 ล้าน
เกินครับ
ถึง4 ล้าน
ไม่ถึง
3กลางๆ
ไม่ถึงใช่ครับ
คันนี้3 ล้านกว่าบาทก็ถือว่าได้รถที่เรียกว่าแต่จริงๆคันนี้เด่นที่สุด ใน RX-7 บ้านเรานะ body part มันเป็นของอะไรอันเนี้ย
RE ทั้งคันครับพี่
RE ที่ยอดฮิตอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีใส่ล้อเบรก
ใช่ เบรก HK ครับ
HK ล้อ TM7
ล้อทีใช่
โอ้เรียกว่ายอดฮิตเลยคือภายในก็ครบหมดเนียนๆหมด
ใช่ครับ
เบาะ RZ ป่ะ
เบาะ Z
โอ้โหไม่ใช่แล้วมั้งราคาเบาะ RZ ตอนนี้คู่เท่าไหร่อ่ะ 300,000
น่า จะประมาณนั้นพี่ประมาณ 270,000
เบาะคู่ละ300,000
ใช่
มือสองนะ300,000นี่ไม่ใช่ของใหม่นะ
ใช่
ใช่ไหมพ่อโอเคงั้นขอบคุณมากวันนี้
ได้ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ให้เพื่อนๆได้ดูรถขอบคุณครับอีกหนึ่งทีมครับเรียกว่าต้นๆของบ้านเราอีกหนึ่งทีมนะเรามาตั้งแต่ฮันมิคาโดะแล้วก็มาถึงนารากะนะแล้วก็พี่เพชรวันพอยต์อยู่แต่ทีมใหญ่ กระบะล้วนเลยว่ะ ครับมาตอนนี้อยู่กับอีกหนึ่งตัวจี๊ดนะเมื่อกี้เขาเปิดฝากระโปรงมาดีกันแล้วเดินไหมโอ้ย <laughs> ทีเด็ดทีเด็ดอันนี้คืออยู่กับแก๊งอะไรครับ
บางนาบอยครับ
บางนาบอยแนะนำตัวครับชื่ออะไรครับ
บางนาบอย ซันครับผม
ซันบางนาบอยแสดงว่าอยู่บางนา
ครับ ใช่ครับ
อ้าวก็อยู่โซนเดียวกับผมนี่
ใช่อยู่ใกล้พี่
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันครับ
ครับซันวันนี้เอารถอะไรมาครับ
เนี่ยครับ
เป็นรุ่นอะไร EK9 EK9 โอ้ยเครื่อง
EK9 EK9 ครับ ใช่ครับ
ไม่ใช่เครื่อง EK9
เป็น K24 แล้วครับ
K24
K24 เทอร์โบ
แล้วไม่ได้มี K24 ธรรมดาคือเทอร์โบด้วย
ใช่ครับ
เทอร์โบเป็นคอมเทอร์โบด้วย
ใช่ครับ
คันนี้สเปคผมว่าขอเดา
ได้ครับ
700 บวก
ใช่ครับ700 700บวกครับ
700 แรงม้าบวกใช่ไหม
ก็จริงๆเคยจูนไว้เกือบพันแล้วครับ
อุ้ย
ใช่ครับ
จริงเหรอ
อันนี้จูนไว้ล่าสุดจูนไว้800กว่าใช่ครับ
800 กว่าแล้วแล้วมันวิ่งได้จริงๆไหม
ประมาณ 800กว่า ก็วิ่งมาครับขับมา
แล้วถ้าเราสตาร์ทจริงๆมันวิ่งได้ไหม
ก็แช่มากไม่ได้แต่ก็ขับได้
ความร้อนอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับ
เครื่องยนต์ step นี้ลูกก้านมีทุกอย่างฝาเต็มแค่ฝาครอบวาล์วก็เป็น
ครับครับ
billet อีกใช่ไหมคือคันนี้มีทุกอย่างถ้อยดงให้ดีโห
ใช่ครับ
step ประมาณนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่
โอ้โหทำไปหลายรอบครับพี่
กลมๆกลมๆกลมๆให้เพื่อนๆรู้หน่อย
ไม่แน่ใจ ก็หลักล้านอยู่แล้ว
หลักล้านแค่เครื่อง
ใช่ครับ
step เครื่องหลักล้านแล้วรถคันนี้มูลค่ารวมทั้งหมดประมาณ3 ล้านอยู่ไหม
ประมาณนั้นครับประมาณนั้น
3 ล้านบาท EK9
ประมาณ3 ล้าน
Honda 3 ล้านบางนาบอยแล้วเรื่องแรงม้า
ครับ
step 800 ถึง 1,000 แรงม้าผมถามหน่อยว่าใช้หัวเทียนอะไรครับ
NGK ครับ
NGK เบอร์ 9อ่ะ
NG ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็คือใช้มาไม่มีปัญหาอะไร
ไม่มีปัญหาครับ
เครื่องยนต์ก็ส่งพลังเต็มที่
ครับผม
วันนี้มาเรื่องของให้เพื่อนๆได้ดูรถแล้วบอกใช้หัวเทียน NGK ด้วย
ครับผม
มีเสื้อมาแจกหนึ่งตัว
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยว แจกเสื้อแจกเสื้อเอ้ย
ไม่ต้องรีบ
โอเคนี่ขับ Honda เครื่อง K
ได้เสื้อโตโยต้า
เสื้อ Toyota GR Toyota Gazoo Racing แต่เขาเป็น
ครับผม
collab กันกับ NGK ก็ให้ซันไป
อ๋อครับ ขอบคุณครับพี่
ครับยังไงวันนี้ขอบคุณมากครับซัน
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอถ่ายรถหน่อย
ได้ครับผม
ครับ
ขับรถกำลังตามหาอยู่
ตามหาคนใช้ NGK ดีกว่านะคือตอนนี้รถก็เยอะมากแบบเห็นเข้าตาคันนึงเห็นเข้าตาคันนึง ครับสวัสดีครับ
จำผมได้ไหม
ตอนนี้ผมอยู่กับพี่เค
เคคัลเลอร์ครับฮะ
คัลเลอร์ครับเอารถอะไรมาพี่วันนี้
วันนี้เอา180มาเล่น
โอ้โหวันนี้รถติดมากเลยพี่
ขี่เล่นใช่ใช่
ผมถามหน่อยพี่คันนี้กี่แรงม้า
633แรงม้า
633ใช้หัวเทียนอะไรพี่
เดี๋ยวนะ
NGK ป่ะครับ
ใช่ครับ
วันนี้ NGK
เมื่อกี้ NGK เปลี่ยนด้วย
เบอร์ 9เพิ่งเปลี่ยนด้วยเหรอ
เปลี่ยนเมื่อวานนี้เองเพื่อเอามางานนี้เลย
เอามางานนี้โดยเฉพาะเลยถ้าใช้หัวเทียน NGK แล้วก็ขับคันนี้เครื่องอะไรพี่
เครื่อง 2J
2J ยอดฮิตอยู่แล้วขับเครื่องขับนิสสันเครื่องโตโยต้าผมมีเสื้อมาแจกเลยพี่เค
นะฮะ
เพราะว่าพี่เค
ขอบคุณมากเลย
ใช้หัวเทียน NGK พี่
NGK ครับ
กาซูเลสซิ่งโตโยต้ากาซูเลสซิ่ง
ครับขอบคุณมาก
ขอให้ขับเข้าไปโดยขาไม่เมื่อยพี่
ประมาณนั้นดีมากเลย
โคตรแน่นเลยพี่เคโอเคขอบคุณครับ
ว่างๆไปถ่ายที่ร้านบ้างดิ
ได้พี่
KR KR เยอะๆซอยสีด่าน3
โอเคครับไม่มีโอกาส โอเคครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคครับครับครับสวัสดีครับ
ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับการพาเพื่อนๆดูบรรยากาศงานบางแสนนะคืองานเรียกว่าปิดหาดบางแสนแข่งรถ circuit เลยแต่เราเรียกว่าสายคนรักรถก็จะขับรถมาโชว์กัน1ปีมีแค่1วัน1ครั้งแค่นั้นนะครับคือต้องรอมีงานที่ปิดหาดกันมาแล้วก็เราก็จะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูปีหน้าเราไม่รู้ว่าจะได้มาอีกไหมเพราะว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงหรือว่าถ้าปีหน้ามันมีอะไรน่าสนใจผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูอีกแต่ปีนี้เผื่อให้เพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดหรือใครไม่ได้มาก็ได้ดูบรรยากาศไปก่อนเนาะแล้ววันนี้เราก็เก็บบรรยากาศรถที่แบบสวยๆเท่ๆมาให้เพื่อนๆดูทุกๆคนเลยนะหวังว่าจะจุใจกับสไตล์คลิปพาท่องเที่ยวบ้างนะวันนี้เราอยู่ที่ชายหาดบางแสนนะครับแล้วก็ได้แจกเสื้อไปหลายตัวเลยเพราะว่าเพื่อนๆที่ใช้หัวเทียน NGK เราแจกเลยบางคันที่ไม่ได้ใช้เพราะว่าเรื่องของเครื่องยนต์ที่เป็นโรตารี่แล้วสายรถกระบะอย่าน้อยใจนะเพราะว่ารถกระบะไม่มีหัวเทียนนะเราก็เลยไม่ได้ถ่ายเก็บบรรยากาศรถกระบะแบบสัมภาษณ์มานะครับแต่ก็เอาที่เรื่องเครื่องยนต์ที่ modify เราก็มาให้เพื่อนๆได้ดูหลายๆคันก็เป็นรถ rare แล้วก็หายากหลายๆคันก็เป็นรถที่ทำแต่ละคันต้องรักแล้วก็ใช้เงินค่อนข้างจะเยอะนะครับยังไง EP นี้ผมไปก่อนดีกว่านะครับฝากติดตาม Midnite Garage Channel ด้วยครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เยอะๆนะครับหัวเทียน NGK ฝากนิดนึงนะหัวเทียน NGK มีทั้งหมดที่ขายกันในบ้านเรานะครับจริงๆเขี้ยวในเครื่องยนต์เบนซินทุกประเภทมีหมดนะครับที่เป็นเครื่องยนต์เบนซินแต่ เรื่องของหัวเทียนมีให้เลือกใช้ตั้งแต่หัวเทียนตัว G Power กล่องเหลืองนะตัวนี้ใช้หัวเทียนอายุการใช้งาน 10,000 ถึง 30,000 กิโลเมตรนะครับคือเป็นหัวเทียนที่เรียกว่า up จากหัวเทียน OEM ของโรงงานใส่เข้าไปเรื่องของการจุดระเบิดเผาไหม้ที่ดีทำให้เครื่องยนต์ไหลลื่นไม่มีสะดุดนะครับหัวเทียนตัวที่ 2 คือ Iridium IX ตัวนี้เป็นหัวเทียนที่ผมใช้งานในรถแข่งแล้วก็รถซิ่งที่อู่ทุกคันนะครับตัวนี้เผาไหม้หมดจดเพิ่มพลังแรงม้าให้ได้แบบว่าเรียกพลังออกมาได้เต็มพิกัดจริงๆนะครับอายุการใช้งานอยู่ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 กิโลเมตรนะครับและหัวเทียนตัวสุดท้ายเรียกว่าตัว Big Boss ของหัวเทียน NGK ก็คือ Laser Iridium Premium นะครับตัวนี้เป็นหัวเทียนที่ยืดอายุการใช้งานแบบยาวๆใช้แบบลืมเลยนะครับการอายุการใช้งานได้ถึง 80,000 ถึง 100,000 กิโลเมตรเลยคือถ้าใครไม่อยากจะเปลี่ยนหัวเทียนบ่อยแพงขึ้นมาอีกนิดนึงใช้อายุการใช้งานได้ยาวนานหัวเทียน NGK ฝากไว้ด้วยครับหัวเทียน NGK หัวเทียนดีๆสำหรับคนไทยของเราเองนะครับเจอกัน EP หน้าผมจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนหรือดูรถซิ่งที่ไหนอีกยังไงฝากติดตามด้วยครับเจอกัน EP หน้าครับ EP นี้ไปก่อนครับบ๊ายบายครับ